Welcome back to the channel สองพันยี่สิบหก สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถ Compact SUV รุ่นใหม่ที่หลายคนในไทยรอคอยกันมานาน อย่าง สองพันยี่สิบหก Honda HR-V โฉมใหม่ที่มาพร้อมดีไซน์ทันสมัยขึ้นกว่าเดิม เทคโนโลยีฉลาดขึ้นและความคุ้มค่าที่ออกแบบมาตอบโจทย์คนไทยแบบเต็มๆใครที่กำลังมองหารถครอบครัวขนาดกำลังดี ใช้งานในเมืองก็คล่องออกต่างจังหวัดก็มั่นใจบอกเลยว่ารุ่นนี้ไม่ควรพลาดเพราะ Honda ได้ปรับปรุงหลายอย่างให้ดีขึ้นในทุกจุดตั้งแต่หน้าจรดท้าย ตั้งแต่แรกเห็นสิ่งที่สะดุดตาที่สุดคือเส้นสายภายนอกที่ดูสปอร์ตและพรีเมียมขึ้นอย่างชัดเจน ไฟหน้าเลดใหม่ทรงเรียวเฉียบพร้อมไฟ Daytime Running Light แบบเส้นคมทำให้รถดูทันสมัยและโดดเด่นเวลาวิ่งบนถนน กระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้มีมิติและความกว้างมากขึ้น ช่วยให้ตัวรถดูแข็งแรงและสง่างามกว่าเดิม กันชนหน้าถูกปรับให้รับกับทรงไฟหน้าแบบลงตัว ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่ขึ้นช่วยเพิ่มสมรรถนะและความสปอร์ตเวลามองด้านข้าง และเมื่อมองจากด้านหลังไฟท้ายเลดแบบคาดยาวดีไซน์ใหม่ช่วยให้รถดูมีความล้ำสมัยมากขึ้น พร้อมสปอยเลอร์และกันชนท้ายดีไซน์เฉพาะตัวที่ทำให้ HR-V รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ดูสมบูรณ์แบบในทุกมุม เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารคุณจะรู้สึกถึงบรรยากาศแบบพรีเมียมที่ Honda ตั้งใจออกแบบให้เรียบง่าย ทันสมัยและน่าใช้งานวัสดุภายในถูกอัปเกรดให้มีคุณภาพสูงขึ้น ทั้งบริเวณแผงประตูคอนโซลกลางและชุดเบาะที่ให้สัมผัสนุ่มกว่าเดิม หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบนำทางอัจฉริยะทำงานได้ลื่นไหล มาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบช่วยให้ข้อมูลชัดเจน ใช้งานง่ายและยังมีชุดไฟ Ambient Light รอบห้องโดยสารเพิ่มบรรยากาศหรูหราให้การขับขี่ มีช่องแอร์และช่องชาร์จสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง ทำให้ทุกที่นั่งบน HR-V ใช้งานได้สะดวกสบาย พื้นที่เก็บสัมภาระยังคงเป็นจุดเด่นของ HR-V เพราะสามารถพับเบาะหลังได้อย่างอิสระ ให้พื้นที่กว้างใส่ของชิ้นใหญ่ได้ไม่ยาก มีระบบเปิดฝากระโปรงท้ายแบบไฟฟ้าพร้อมแฮนด์ฟรีให้คุณถือของเยอะแค่ไหน ก็เปิดฝากระโปรงได้ง่ายเพียงแค่ยกเท้าใต้กันชน ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่คนไทยชอบมาก โดยเฉพาะเวลาจ่ายตลาดหรือซื้อของเข้าบ้าน ด้านสมรรถนะการขับขี่ สองพันยี่สิบหก Honda HR-V มาพร้อมเครื่องยนต์ สอง ตัวเลือก ได้แก่เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร i-VTEC และเครื่องยนต์ไฮบริด E HEV ที่ให้แรงบิดดีอัตราเร่งตอบสนองไวและประหยัดน้ำมันมากขึ้นเหมาะทั้งการใช้งานในเมืองและทางไกล ช่วงล่างถูกปรับจูนใหม่ให้การเกาะถนนดีขึ้น ลดแรงสั่นสะเทือนทำให้การนั่งโดยสารเต็มไปด้วยความนุ่มนวล เสียงรบกวนภายในห้องโดยสารลดลงอย่างชัดเจนเพิ่มความเงียบสบายตลอดทริป ระบบพวงมาลัยไฟฟ้าถูกเซตให้คมและแม่นยำเวลาขับในเมืองก็ไม่หนักจนเกินไป และเมื่อออกทางด่วนก็ให้ความมั่นใจในการควบคุม เรื่องความปลอดภัยแน่นอนว่า HR-V รุ่นใหม่ยังคงมาพร้อมชุดระบบ Honda Sensing เวอร์ชันล่าสุดที่ฉลาดขึ้นตรวจจับแม่นยำขึ้นทั้งระบบเตือนและเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันพร้อมตามรถด้านหน้า ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบเตือนเมื่อมีรถตัดหลังช่วยให้การขับขี่ในเมืองที่จราจรหนาแน่นปลอดภัยมากขึ้น และยังให้ความมั่นใจเมื่อต้องขับที่ความเร็วสูง สำหรับราคาในไทยคาดว่าจะเริ่มต้นประมาณ หนึ่ง ล้านกลางๆ ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย แต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่ Honda ให้มา ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ใหม่สมรรถนะการขับที่ดีขึ้นเทคโนโลยีความปลอดภัยที่จัดเต็ม และความพรีเมียมของห้องโดยสารถือว่าคุ้มค่าสำหรับคนที่มองหารถ crossover ที่ตอบโจทย์การใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นวัยทำงานครอบครัวเล็ก หรือคนที่ชอบขับเที่ยวต่างจังหวัด HR-V ใหม่สามารถตอบโจทย์ได้ครบ ท้ายที่สุดนี้ สองพันยี่สิบหก Honda HR-V เป็นรถที่พัฒนาขึ้นในทุกด้านอย่างแท้จริง พร้อมสไตล์ที่ทันสมัยขึ้นเทคโนโลยีครบขึ้นความปลอดภัยมากขึ้น และยังมีความประหยัดที่เหมาะกับการใช้งานในประเทศไทย ใครที่คิดจะออกรถใหม่ในปีนี้บอกเลยว่าไม่ควรมองข้ามรุ่นนี้ ยิ่งถ้าได้